ทำไม เค ที สามารถดันตัวเองจากทีมกลางตารางขึ้นมาเป็นทีมชิงแชมป์ World Championship ปี สองพันยี่สิบห้า กับ ที วัน ได้ วันนี้พี่จะมาสรุปให้ฟังครับผม แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดู meta ดูว่าแผนเขาเล่นยังไงเนี่ย เราต้องมารู้จักกับ KT Rolster ก่อนว่าเขามีใครเล่นตำแหน่งไหนบ้างครับ บี ดี ดี รับหน้าที่เล่นเลนกลางของ เค ที ซึ่งในปีนี้ครับ บี ดี ดี ได้โชว์ฟอร์มอย่างไฉไลครับ ทั้งความเก๋าความเก่งครับ ก็ได้พิสูจน์ตัวเองเต็มๆครับว่าเป็นหนึ่งใน mid lane ที่ดีที่สุดในเกาหลีแน่นอนฮะ จริงๆในช่วงต้นปีเขาก็ยังไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ฟอร์มก็ยังไม่ได้แบบระเบิดระเบ้อนะครับ แต่พอมาปลายปีเนี่ยก็เรียกว่าไฉไลครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการเดินเกมหรือว่า teamfight ครับ โดยเฉพาะในการแข่งขัน Worlds ครับเขากลายเป็น บี ดี ดี ร่างทองครับ ไม่ว่าใครที่มาเจอเขาก็หนาวๆสั่นๆครับ ในรอบรองชนะเลิศกับ Gen G ที่ผ่านมา บี ดี ดี ได้ดวลกับโชวีครับ mid lane ที่เรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของเกาหลีครับ จริงๆไม่ใช่แค่เกาหลีครับ ระดับโลกเลยแหละครับ แต่ บี ดี ดี ครับก็สามารถเล่นงานโชวีได้อย่างอยู่หมัดเลยครับ ไม่ว่าจะ teamfight หรือว่าจะยืนเลนครับ แถมยังมีจังหวะแบบ solo queue โชวีซึ่งปกติเนี่ยหาดูได้ยากมากครับ แล้ววันนั้นก็ทำให้โชวีเรียกว่าร้อนไปเลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็สร้างแรงกดดันให้กับโชวีครับทำให้เล่นไม่ออกหลายครั้งครับ หลังจากเกมนั้นสื่อก็ยกย่องครับว่าเป็นเกมที่ บี ดี ดี ครับอยู่ในฟอร์มไม่ใช่แค่ร่างทองนะ ฟอร์มพระเจ้าครับ และหลังจากที่ปราบ Gen G ได้ครับ สื่อก็ให้ฉายาครับว่า Lord of the Rift ครับ มาดูในส่วนของป่ากันครับ ชื่อของเปียวซิกครับอาจจะไม่ปรากฏบนเวทีในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ แต่เรื่องราวของเปียวซิกเนี่ยก็มีผลต่อทีมไม่น้อยครับ มาลองฟังกันครับ คือหลังจากที่เปียวซิกครับย้ายมา เค ที ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ หลายคนก็คาดหวังว่าเขาจะเป็นชิ้นส่วนสำคัญครับ ที่จะทำให้ทีมมาประสบความสำเร็จครับ แต่ผลงานโดยรวมกลับไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ครับ ทีมไม่ได้ไป Worlds ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ และทีมที่เขี่ยให้ เค ที ตกรอบไม่ได้มา Worlds ครับ ก็ไม่ใช่ใครไกลครับ คือ ที วัน นั่นเองครับ ซึ่งปีนั้น ที วัน ก็แชมป์ด้วยครับ นั่นหมายความว่า เค ที เนี่ยได้เจอกับแชมป์ Worlds เลยนะฮะ และในช่วงปิดฤดูกาลครับ เขาได้แยกทางกับ เค ที แล้วกูเหนื่อยทำไมเนี่ย <laughs> เออเขาได้แยกทางกับ เค ที ครับอย่างน่าเสียดายครับทำให้ป่าครับก็ว่างลงครับ ทีมเลยดึงเคิร์สกลับมาประจำการแทนครับ การเสียผู้เล่นดีกรีแชมป์โลกอย่างเปียวซิกไปครับทำให้แฟนๆผิดหวังอยู่บ้างครับในช่วงแรกครับ แต่ต้องยอมรับว่าเคมีระหว่างเปียวซิกกับทีมชุด สองพันยี่สิบสี่ ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับ จึงเป็นการตัดสินใจที่ดีทั้งสองฝ่ายครับในการแยกย้ายจากกันนะในด้านของ เค ที การจากไปของเปียวซิกก็เหมือนกับเป็นการ reset ใหม่ของทีมเลยฮะเคิร์สผู้มารับหน้าที่แทนเปียวซิกเนี่ยก็ไม่ได้มีชื่อเสียงที่หวือหวากว่าเปียวซิกเลยนะครับ แต่ว่าการที่เขานะครับเล่นกับ บี ดี ดี มานานครับรู้ใจกันดีครับตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญครับ แล้วมันก็ทำให้เกมของ เค ที ครับไหลลื่นขึ้นเรื่อยๆครับโดยเฉพาะในช่วงของปลายปีครับจะพูดอีกอย่างว่าการที่ไม่มีเปียวซิกเนี่ยทำให้ทีมและผู้เล่นอื่นๆเนี่ยต้องก้าวขึ้นมารับผิดชอบหน้าที่มากขึ้นครับและสุดท้ายพวกเขาก็รวมพลังครับฝ่าฟันจนเข้ารอบชิงมาได้ฮะมาดูในส่วนของ bot lane กันบ้างครับ ก่อนอื่นต้องพูดถึงเพลย์นะฮะดาวรุ่งที่เกือบเป็นบทบาทที่ขาดหายไปของ เค ที ครับ จริงๆเพลย์ไม่เคยเล่นให้กับ เค ที นะครับ แต่ว่าชื่อของเขาถูกพูดบ่อยมากในหมู่ของแฟน เค ที ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเพย์ก็มีข่าวว่าจะออกจาก Gen G ครับ เพราะว่า Gen G จะเอารูเลอร์กลับมาเล่นแทนครับ แล้วเพย์ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่แฟนๆ เค ที นั้นฝันครับ เพราะหลายคนเชื่อว่าเขาจะเป็น เอ ดี ซี อันดับต้นๆของเกาหลีในอนาคตเลยครับ แต่ทว่าสุดท้ายครับเพย์เลือกย้ายไปหาความท้าทายในจีนแทนครับ นั่นก็ทำให้ เค ที ครับไม่ได้ผู้เล่นซูเปอร์สตาร์เข้ามาในทีมตามที่แฟนบางคนหวังไว้ครับ แต่ดกดำครับ ดกดำจริงๆครับ เขาชื่อดกดำจริงๆนะครับ ที่ทีมเลือกเข้ามาพิสูจน์เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเขามีดีในแบบของเขาครับ ถึงแม้เขาจะไม่ได้มีชื่อเสียงดีกรีเท่าเพย์ครับ แต่ว่าดกดำครับอาศัยประสบการณ์หลายปีใน แอล ซี เค ครับ ผสมกับสไตล์ในการเล่นที่ว่าสุขุมครับ พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆในปีนี้ เขาสามารถปรับตัวเข้ากับทีมใหม่ได้ดีขึ้นในทุกๆเดือนครับ และ peak form ในช่วง Worlds อย่างน่าทึ่งมากๆครับ ในรอบตัดเชือกเนี่ยเขายืนแลกกับ Gen G ได้เลยแบบไม่สนใจว่านั่นคือรูเลอร์เลยครับ ไม่ว่าจะยืนเลนหรือว่า teamfight ครับจนรูเลอร์เนี่ยเรียกว่าทำอะไรแทบไม่ได้เลยครับ มาดูในส่วนของตำแหน่ง support กันครับปีเตอร์ครับ support ใหม่ผู้เปลี่ยนเกมครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือปีนี้ครับ เค ที ได้ support หน้าใหม่ครับเรียกว่าเป็นการแจ้งเกิดกันเลยทีเดียวครับโดยที่ปีเตอร์เนี่ยไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังครับเรียกว่า no name เลยครับแต่เดิมเนี่ยปีเตอร์เล่นอยู่ทีมสำรองของ เค ที ครับก็คือ เค ที Challenger ครับโดยถูกดันขึ้นชุดใหญ่กลางปีครับหลังเวครับที่เป็น support เดิมของ เค ที ครับโชว์ฟอร์มได้ไม่ตามที่คาดหวังไว้ครับแต่ทว่าจริงๆแล้วในการเปลี่ยน support กลางปีเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องทำทีมเพื่อจะไปแข่ง Worlds ครับแต่ว่าปีเตอร์ก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมไม่น่าผิดหวังเลยครับเขาสามารถปรับตัวเข้าทีมชุดใหญ่ได้อย่างรวดเร็วครับแล้วก็มีสไตล์การเล่นที่เรียกว่ากล้าตัดสินใจครับช่วยเติมความดุดันให้กับ bot lane ของ เค ที อย่างชัดเจนเลยฮะโดยมีหลายเกมนะที่ เค ที เสียเปรียบบริเวณแม่น้ำหรือมังกรครับแต่พอมีปีเตอร์เข้ามา call fight ครับทีมกลับรวมใจกันพลิก fight กลับมาชนะได้บ่อยมากเลยฮะโดยเฉพาะกับรอบรองครับที่เจอกับเจนจีเขายืนเลนสู้กับดูโลครับได้อย่างแบบเรียกว่าอยู่หมัดนะฮะความนิ่งเกินวัยของปีเตอร์ทำให้สื่อถึงก็เรียกว่าเขาเป็นปีเตอร์ผู้มากอบกู้โลกกันเลยทีเดียวจากเด็กหนุ่มที่แทบจะไม่มีใครรู้จักครับกลายมาเป็นฟันเฟืองลับครับที่ช่วยทำให้ เค ที เนี่ยเล่นได้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นครับ มาดูในส่วนของ top lane กันบ้างครับ คนนี้นี่เรียกว่าดาวรุ่งพุ่งทะยานครับ Perfect ครับจาก top lane ที่เคยถูกสบประมาทครับ สู่ผู้เล่นที่ทีมเนี่ยขาดไม่ได้เลยครับ จริงๆต้องบอกว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบสไตล์การเล่นของ Perfect มากครับ แต่ว่าช่วงต้นปีกับกลางปีเนี่ย Perfect นี่ทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เรียกว่าโดน solo queue บ่อยมาก แล้วก็โดนตายเยอะจริงๆทำให้ต้นปีเขาถูกโจมตีหนักเรื่องฟอร์มการเล่นครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่โดน drop ออกจากตัวจริงเลยครับ แต่การกลับมาครั้งนี้ของ Perfect ก็แสดงให้เห็นว่าเขานั้นพัฒนาทั้งเรื่องของ skill play และจิตใจครับ สังเกตจากรอบ Worlds ที่ผ่านมาครับ ถ้าเขาได้จับแชมเปี้ยนที่ถนัดครับ อย่างลัมโบนะ ที่พาทีมชนะ top แบบว่าโคตรจะแบบเหนือชั้นนะครับ และในรอบรองเขาสามารถกดดันคินครับ ซึ่งเป็นมือหนึ่ง top lane ของ Gen.G ครับ ชนะเลนและมีส่วนร่วมกับ fight ได้เหนือกว่าคินตลอดทั้งซีรีส์เลยครับ จากคนที่เคยถูกมองว่าเป็นจุดอ่อนของ เค ที ครับ ตอนนี้ Perfect กลับกลายเป็นผู้เล่นที่สามารถโชว์ฟอร์มได้สมราคา แล้วก็ตอบแทนความไว้วางใจของโค้ชได้อย่างเต็มที่มากๆครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นและแผนของ เค ที ที่ใช้กันในปีนี้กันดีกว่าครับ หลายวันที่ผ่านมายอมรับตามตรงว่านั่งดู เค ที ย้อนหลังเยอะมากครับ แล้วก็พบว่ามันมีอยู่หลาย ๆ ข้อที่น่าพูดถึงอยู่เหมือนกันฮะ เลยรู้สึกว่าค้นพบครับว่าหนึ่งในเหตุผลที่สำคัญครับที่ทำให้ KT Rolster ครับสามารถดันตัวเองจากทีมกลางตารางครับขึ้นมาเป็นทีมชิงแชมป์โลกได้ครับ นั่นก็คือการปรับกลยุทธ์ครับและสไตล์การเล่นให้เข้ากับถึง meta มากขึ้นครับรวมถึงการดึงจุดแข็งของตัวเองออกมาครับคือถ้าเกิดย้อนดูต้นปีครับตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าทีมเนี่ยพัฒนาอย่างมากครับโดยเฉพาะในเรื่องของ gameplay ครับซึ่งมี ห้า ข้อใหญ่ ๆ ที่อยากจะพูดถึงครับเรื่องแรกก็คือ meta ครับข้อแรกเนี่ยคือเรื่องของการเข้าใจ meta ครับทั้งเรื่องของการ draft และแผนการเล่นของ เค ที ครับจะสังเกตได้ว่า meta ในปีนี้จะหนักไปทางคุมพื้นที่ในเลนล่างครับทำให้ bot lane ครับได้เปรียบครับเพราะว่าถ้าเลนล่างเสียเปรียบเนี่ยจะโยกไปรับ grub หรือว่าจะไปเอาเฮอรัลเนี่ยจะทำไม่ได้เลยครับ ซึ่ง เค ที ครับอ่านขาดในจุดนี้มากๆครับ ชูเลนล่างสุดๆครับ และเป็นทีมที่เลนล่างได้เพจเยอะที่สุดใน World นะครับ ได้ที่ สองจุดสาม เพจครับ ต่อเกมนะ ถึงขนาดที่โอเนอร์ให้สัมภาษณ์หลังแข่งว่าทีมที่อ่าน meta ออกที่ดีที่สุดตอนนี้คือ เค ที ครับ และยังชมว่า เค ที ครับขึ้นชื่อเรื่องของการ control มังกรตั้งแต่ใน แอล ซี เค แล้วครับ และด้วยความที่ bot lane ครับได้เปรียบครับ นั่นทำให้จะโยกไปช่วย grub หรือจะไปสู้ objective อื่นๆครับก็สามารถทำได้หมดครับ และ เค ที ก็มีลูกดื้อที่ไม่ว่าจะเกมไหนจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบครับก็จะไม่ปล่อย objective ฟรีๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเกมที่ เค ที เจอกับ ซี เอฟ โอ นะครับ ในเกมที่ หนึ่ง ครับ มาดูว่าความบ้าของ เค ที ครับ ที่ contest Objective ได้โหดมากๆ มาดูว่าเขาทำยังไงครับ นี่ครับ เริ่มต้นนะครับ นี่ดูดกดำกับปีเตอร์ครับ ก็อยู่ข้างล่างครับ อยู่เลนดัน priority เข้าได้ครับ เขาสังเกตว่า เฮ้ย priority เนี่ยดันเข้าเรียบร้อยแล้วครับ ปีเตอร์ก็เลยไป contest ปูครับ มาดูว่าเป็นยังไงครับ
There, thanks to that item.
So you're telling me the jungler should be leashing for the supports?
Exactly.
พอเลนล่างเนี่ยดัน เข้าครับ
Level one blue buff Nami.
เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ดันเยอะมากนะครับ แต่ปีเตอร์ครับ มา contest ครับปูครับ แล้วดูครับ ซี เอฟ โอ ก็ react ด้วยการ contest เหมือนกันครับ แล้วปีเตอร์ครับ
Don't tell me words.
อ่ะขอย้อนมาตรงนี้อีกรอบครับ อ่ะ
Level one blue
มาดูกันใหม่ครับ ตรงนี้ครับปีเตอร์ครับ
Words.
เขา ที พี มาแล้วนะ นี่ดูครับ เนี่ยพง คิว ที พี มาปีเตอร์เห็นแล้วนะว่าเขา ที พี มา แล้วอีกสักพักหนึ่งจุนเจียโผล่ครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เนี่ยครับจุนเจียโผล่ครับ ตรงนี้มีคนไข่วิงเนี่ย ที่เป็นนามิเนี่ยตี อ่าไอตัวไซส์เห็นแล้วนะครับ จุนเจียเปิด Scuttle หรือว่าปูครับ จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันควรจะเป็นที่มันควรจะเป็น เค ที ที่ปล่อยแล้วก็เคิร์สไปเอาปูบนถูกไหมฮะเพราะว่าดูจากทุกๆอย่างแล้วเนี่ย มันน่าจะไม่ทันครับ แต่ดูสิ่งที่ปีเตอร์ทำครับ
With twenty seventeen Worlds, you know, you have T one.
นะครับดูสิ่งที่ เค ที ทำครับ คือเขาไม่ยอมครับ เขาเอาเคิร์สมาเอา บี ดี ดี มา แล้วก็เอาดกดำมาเข้าด้านล่างครับ ปีเตอร์อยู่ตรงนี้ครับ ในตำแหน่งที่ดีกว่าไข่วิงที่เลือดครึ่งหลอดด้วยซ้ำครับ
Tell me that. That was a terrible.
และปีเตอร์แฟดเข้าครับ
It was because oh.
ถึงจะเสียปูครับ แต่ว่าเป็นการเรียกไฟครับดูครับ
Down's gonna get knocked up, almost falls, but dashes away. Junjia dashes in with the audacious charge, manages to pick up the kill, able to survive.
แล้วก็เป็นดกดำครับที่ detail ดีครับ เคิร์สตามไปเอาฮงคิวต่อครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า ซี เอฟ โอ เลนกลางแทบจะจบ turn แล้ว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเสีย ที พี มาแล้วครับ เสียแฟดด้วยครับ ตายอีกครับ แล้ว wave กลางเนี่ย บี ดี ดันเข้าแน่นอนครับ
Wukong finds the kill in the jungle, two one K T.
That's the fight that we were
เนี่ยดูลูกบ้าของ เค ที ครับ
coming through already.
เนี่ยครับอย่างเงี้ยครับ
Scuttle Crab.
แต่แผนนี้ก็มีจุดอ่อนครับ ถ้าป่าไม่สามารถมาช่วยเลนล่างได้ครับ และเลนล่างระเบิดครับ เกมของ เค ที ก็จะดูพังไปเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นเกมที่ เค ที เจอกับ MKOI ครับ ในรอบ Swiss Stage นะครับ เกมแรกเลยครับ แล้วเลนล่างโดนซูป้าตบยับครับ เกมนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ากว่า เค ที จะกลับมาได้เนี่ยยากลำบากมากๆครับ แต่ก็มีชายคนหนึ่งครับที่เรียกว่าเป็นแกนหลักของ เค ที ครับ คนคนนั้นก็คือหัวข้อที่ สอง ครับ บี ดี ดี โดยเป็นหลังจาก phase ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือหลังจากที่bot lane เนี่ยยืนได้เรียบร้อยครับ เค ที ก็จะไปเน้นเลนกลางครับ มีหลายเกมนะครับที่ปีเตอร์และเคิร์สครับมาช่วย บี ดี ดี มาช่วย gank ให้เลนกลางชนะครับ หรือว่าอย่างน้อยๆครับก็ช่วยให้เลนกลางครับอยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะโรมมิ่งครับ โอเคครับ มาดูอีกช็อตหนึ่งครับ นั่นก็คือเกมที่ สอง ระหว่าง เค ที กับ ซี เอฟ โอ เช่นเคยครับ เกมนี้เนี่ยเขาใช้การสลับเลนครับอ่าทาง ซี เอฟ โอ เนี่ยเอาส่งไคสาไปด้านบนไปอยู่กับเรเนกตันครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นดกดำครับกับอยู่กับปีเตอร์ครับที่เป็นซิลเวอร์กับนอติลุสเพราะฉะนั้นเนี่ย basically นะครับ basically แล้วเลนล่างเนี่ยจะดันเข้าแน่นอนครับ มาดูว่าหลังจากที่เลนล่างดันครับปีเตอร์ทำยังไงครับมาดูฮะ
High uh, to really be able to get as much of this farm as possible.
Also, way in the early game as HongQ and B D G just try to heal yourself up a little.
เนี่ย ดูนะครับเลนล่างดันแล้วนะเนี่ยครับเลนล่างดันเรียบร้อยนะครับ ดันเข้าเรียบร้อยครับ ดูปีเตอร์ทำครับ
Yeah, there really is, and I do think, oh, B D D in trouble.
เนี่ยครับ บี ดี ดี ครับตรงกลางครับโดนฮงคิวกดดันครับ
Can't be sure where
แล้วก็เหมือนจะเป็น minion drop นิดนึงครับ เห็นไหมฮะ
Right.
Now as HongQ, so you have to just be that
แต่ว่าตอนนี้ครับปีเตอร์ครับได้เดินมาช่วยเรียบร้อยแล้วครับ
little bit more cautious, especially with Peter walking his way up.
He's on the way. Can HongQ avoid this? Peter will.
ดูปี เตอร์ครับ
Does he just want to invest the flash? B D D's so low.
Peter's just gonna look for the flash hook underneath the tower, but it's not gonna be enough damage from HongQ.
เห็นไหมฮะ
Still
ว่าต่อให้แฟดเปิดเนี่ย แล้วฮงคิวต้อง react flash เหมือนกันเนี่ย ก็ได้แฟดแลกแฟดครับ เป็น flash support แลกกับแฟดเลนกลางซึ่งคุ้มกว่าครับ
able to flash away. Summoners exchanged between the Naut and the Azir.
Nice roam from Peter.
Oh, he uses the heal for him as well.
แล้วก็กดฮิวด้วยครับ และ บี ดีดี
Now B D D's gonna
ครับ ก็ใช้จังหวะที่ฮงคิวครับ คิดว่าจะไม่มีอะไรครับ จัดการครับ อันนี้ก็เป็น play ของ บี ดี ดี นะ แต่ก็ต้องชมปีเตอร์ที่ mind game ใส่ฮงคิวก็ทำให้ฮงคิวเนี่ยเสียสมาธิครับ จากนั้น บี ดี ดี ครับก็จะไปรวมกับ bot lane ครับ เพื่อแย่งการควบคุมแม่น้ำครับ ซึ่งสิ่งนี้เราจะเห็นได้ว่านะครับ จากที่เกมไหนที่ เค ที ครับได้เลนล่างแข็งเนี่ย เกมก็จะไหลลื่นครับ กดดัน Objective ต่อเนื่องจนชนะเลยครับ แต่ สอง ข้อแรกเนี่ยสำหรับพี่เนี่ยมันก็มีทีมหนึ่งทำได้เหมือนกันครับ และก็ทำได้ดีกว่าด้วยครับ นั่นก็คือทีม Gen G ครับ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ เค ที เนี่ยแตกต่างและก็เฉียบขาดกว่านั่นก็คือข้อที่ สาม ครับ teamfight ครับ จุดขายอีกอย่างที่ เค ที พัฒนาขึ้นมากครับ คือความนิ่งและความเด็ดขาดในช่วงท้ายเกมครับ ตอนต้นปีเนี่ยทีมมักจะพลาดใน fight สำคัญครับ หรือมีปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจครับ หรือว่า shot call ครับ ที่ลังเลครับ แต่ในช่วง Worlds ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเหมือนเป็นคนละทีมเลยครับ เค ที เล่นช่วง late game ได้อย่างสุขุมเก็บรายละเอียดได้อย่างดีเยี่ยมมากๆครับ โดยเฉพาะปีเตอร์ครับ ปีเตอร์เขาจะเห็นรายละเอียดอะไรที่มันเป็น detail เล็กๆครับ อย่างในจังหวะที่เอ่อเห็นว่าโชวี่เนี่ยเดินมาติด trap เขาก็ไม่ลังเลที่จะ engage ทันทีครับ โอเคครับ เรามาดูช็อตที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็คือช็อตในเกม Gen G กับ เค ที ครับ ในเกมแรกครับ ในรอบ semi-final ครับ มาดูช็อตที่ว่าครับ ก็เป็นช็อตสู้ มังกร
As K T still look to start up this Drake, will be soul point for them.
soul point ของเค ที ครับ
Chovy on the flank as he wraps around to join his team behind this Drake. Perfect with that equalizer. Weaver's Wall, Perfect's on the wrong side
ดู trap ตรงนี้ให้ดีนะครับนะ trap ตรงนี้ดูให้ดีนะครับ และดูโชวี่ให้ดีครับ
Of it, but can walk out towards the top side of his jungle. Drake down to two thousand.
โชวี่ครับ เดินมาติด trap play นี้เป็น play ที่โชวี่พลาดครับ โชวี่อยากจะเข้ามามาอ่าเข้ามากดดันครับ มังกรทำให้เอ่อแคนยอนครับ แคนยอนที่อยู่ด้านบนเนี่ย สามารถที่จะเข้ามาแย่งมังกร soul point ได้ครับ แล้วดกดำพอเห็นว่าโชวี่เนี่ย misplay ครับ ก็ไม่รอช้าครับ shot call แล้วเข้าเลยครับ
H P. Peter With the pop
แล้วพอโดนยกจาก ulti นิโกะก็มีเพอร์เฟกครับที่เล่นลัมเบิลดีอยู่แล้วครับ Equalizer ยัดต่อยัดต่อทันที
Blossom and a fight flower.
แล้วก็เป็น บี ดี ดี ครับที่ ulti โยเนะรวบครับ รวบทุกคนครับ ไปอยู่ใน Equalizer ของ Rumble ครับ
For K T, B D D dives in.
แล้วก็เป็นอันจบ turn ครับ
Gen G
โชวี่ตาย ดูโรตายครับ
are left routed as Ruler has nowhere to go.
ตรงนี้ปี เตอร์ตายก็จริงครับ แต่ก็
Flashes, but with an ace in the hole, one more bullet and Deokdam shot.
ได้ รูเลอร์ครับ จาก ulti ของเคิร์สครับ
A Cataclysm, the tomb.
เรียกว่าเกือบจะ ace ครับ เจนจี ช็อตนี้ครับ แต่อันนี้ก็ต้องชมโค้ชสกอร์ด้วยครับ ที่มีส่วนที่draft ตัวที่เข้ากับ meta และเน้น teamfight ครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ โฟร์ วูคอง ให้กับเคิร์สไว้เปิดไฟครับ แล้วก็mage late game ให้กับ บี ดี ดี ครับ แล้วก็ เอ ดี ซี ที่ช่วย teamfight ได้ดีให้ดกดำครับ อย่างเช่นพวกเคทลินอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ซ้อมแผนนี้จนแล้วจนเล่าครับ จนเรียกว่าชำนาญนะครับ และผลก็คือตอนแข่งจริงครับ เค ที มักจะเอาชนะทีมที่มาแนวแบบบุก early ได้อย่างชะงักนักครับ ถือว่าเป็นสูตรสำเร็จของ เค ที ในหลายแมตช์ของ World ครั้งนี้เลยก็ว่าได้ครับ ข้อที่สี่ก็เรื่องของ adaptability ครับ เรียกง่ายๆก็คือการปรับตัวระหว่างทัวร์นาเมนต์ครับ อันนี้สำคัญมากๆนะ คือ เค ที เนี่ยแสดงให้เห็นความยืดหยุ่นในการ draft ครับ และการแก้เกมของคู่ต่อสู้ครับ ยกตัวอย่างในรอบ Play Off แปด ทีมสุดท้ายครับ ที่ เค ที ต้องมาเจอกับ ซี เอฟ โอ ครับ เกมแรกเนี่ยทางทีม เค ที และวูคองให้กับเคิร์สครับ เคิร์สก็ไล่กดดันป่าฝั่งตรงข้ามตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ ผลเกมนั้นก็คือ เค ที บุกใส่ ซี เอฟ โอ อย่างหนักครับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยตั้งตัวไม่ทันครับ แล้วก็โดนขยี้เรียกว่าในทุก fight เลยครับ เกมต่อมาครับ ซี เอฟ โอ พยายามแก้ทางด้วยการเปลี่ยนตัวผู้เล่นและหยิบอาเซียมา mid lane นะอาเซียที่ว่าเป็นตัวโกงๆใน patch นี้ครับ แต่ว่าก็งัดอะไรกับ บี ดี ดี ไม่ได้ครับ ที่โชว์คลาสโอเรียนาครับ เรียกว่าเข้าโซนครับ รวมอาการโลมมิ่งของปีเตอร์ด้วยทำให้แบบดาวรุ่ง ซี เอฟ โอ อย่างฮงคิวนะครับเล่นไม่ออกเลยครับ และเกมนั้น บี ดี ดี ทำ เค ดี เอ สมบูรณ์แบบครับ หก ศูนย์ สิบห้า ครับ เรียกว่ามีส่วนร่วมกับการ kill หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยเกมนั้น ถ้าเรามาลองมองดีๆนะเราจะเห็นได้ว่า เค ที เนี่ยเตรียมแผนมารับมือจุดแข็งของคู่ต่อสู้ได้อย่างอยู่หมัดเลยอะขณะเดียวกันก็เล่นตาม win condition ครับของตัวเองไม่ว่าจะเป็นยังไงครับไม่ลังเลเลยครับ ความพร้อมปรับตัวนี้ทำให้ทุกซีรีส์ที่ผ่านมาของ เค ที ดูง่ายกว่าที่หลายคนคาดคิดครับ โดยเฉพาะพี่ฮะคือมันชนะ ซี เอฟ โอ ดูง่ายๆเลยอะข้อสุดท้ายเนี่ยจริงๆพี่เสริมมาอีกหน่อยครับก็คือเรื่องของ mindset ครับ หลังจากที่ได้ไปอ่านบทสัมภาษณ์เนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะยกบทนี้มาให้อีกหนึ่งบทครับ ย้อนกลับไปตอนรอบ Play Off ครับที่ Gen G ตบ เค ที สามศูนย์ ครับ ทั้งโค้ชสกอร์และ บี ดี ดี ครับให้สัมภาษณ์ว่าการแพ้วันนี้มันน่าเจ็บปวดหัวใจอย่างมากครับ พร้อมทั้งเปิดเผยว่าทีม เค ที ครับผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมามากครับตลอดทั้งซีซั่นครับ แต่ก็สามารถคว้าโควต้าที่ได้ไป Worlds ปี สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จครับ ซึ่งเกินกว่าที่ตนนั้นคาดเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยอะและ บี ดี ดี ครับก็แสดงความมั่นใจและแรงกระตุ้นครับในการกลับมาของทีมครับ โดยที่เขารู้สึกดีใจครับที่แม้จะแพ้ Gen G สามศูนย์ ครับ แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังมีการแข่งขันที่เหลืออยู่ครับ ถือเป็นความรู้สึกเหมือนเป็นความฝันครับ ที่จะได้ไปต่อในเวทีระดับโลกอย่าง Worlds ครับ เขากล่าวขอบคุณสตาฟและโค้ชและเพื่อนร่วมทีมที่ร่วมฝ่าฟันกันมาด้วยกันครับ และย้ำว่าเวที แอล ซี เค กับเวที Worlds นะมันต่างกันเยอะครับ ทีมของเขาจะเร่งแก้ไขจุดต่างๆที่มีอยู่ครับ โดยกล่าวว่าถ้าเราปรับปรุงส่วนที่ไม่ดีได้หมดนะครับ ผมเชื่อว่าเราจะสามารถไต่ไปได้สูงจริงๆครับ พร้อมระบุว่าเขาไม่มีเป้าหมายอื่นใดนอกจากการทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดครับ ในการแข่งขันของ Worlds ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้พี่รู้สึกว่าทั้งโค้ชสกอร์และ บี ดี ดี เนี่ย สะท้อนให้เห็นถึงการมองโลกในแง่บวกครับ และนั่นแหละครับก็คือเหตุผลว่าทำไม เค ที นะครับถึงเป็นทีมที่น่าจับตามองมากใน Worlds ครั้งนี้ครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม